เทคนิค Self-Control คือการตอบกลับเมื่อถูกกระตุ้นอารมณ์ เมื่อต้องมีปฏิสัมพันธ์กับคน toxic ไม่ว่าจะเป็น narcissist หรือบุคลิกภาพที่ยากจะรับมือแบบอื่นๆ เขาจะชอบสบประมาทกล่าวหาคุณในเรื่องที่ไม่จริง หรือกระตุ้นคุณให้ทะเลาะต่อสู้กับเขา Self-Control มันจะเกี่ยวกับการควบคุมการตอบสนองทางกายภาพทั้งภายในสู่ภายนอก จะเป็นตัวช่วยหนึ่งที่ทำให้คุณใช้วิธี Grey Rock ได้ดียิ่งขึ้นนะครับ กับดักของพวกเขาคือต้องการการตอบสนองทางอารมณ์ของคุณ การแสดงออกทางอารมณ์ทุกประเภท คือการป้อน supply กุญแจหลักคือการไม่โชว์อารมณ์ และเลือกคำตอบอย่างมีสติ Self Control จะแบ่งเป็น สอง ช่วงนะครับ คือละลายการตอบสนองภายใน ตอบแบบไม่ตอบโต้ ช่วงที่ หนึ่ง คือการละลายการตอบสนองภายใน มีวิธีดังนี้ หนึ่ง หายใจเรียกสติ สอง ระบุอารมณ์ที่คุณรู้สึกในใจ โกรธ ใจสั่น เข้าใจมันนะครับ ไม่ตัดสินผิดถูก สิ่งเหล่านี้จะช่วยในการรู้ตัวและดึงสติกลับมาที่ตัวเอง สาม เก็บอีโก้และศักดิ์ศรีของคุณเข้าในกล่อง และวางไว้ข้างๆตัวคุณ บอกให้มันอยู่นิ่งๆ เดี๋ยวจะกลับมาใหม่ สี่ เก็บอารมณ์การแสดงออกทางสีหน้าให้นิ่งได้มากที่สุด ห้า อย่าพูดโพล่ง อย่าพูดปกป้องตัวเอง อย่าอธิบาย เพราะมันคือกับดัก ช่วงที่ สอง คือการตอบแบบไม่ตอบโต้ ทำได้ดังนี้นะครับ หนึ่ง เพิ่มพื้นที่เรียกสติ ถ้าหากเป็นอีเมลหรือข้อความนะครับ อย่าเพิ่งตอบกลับทันที ให้ดันออกไปประมาณ สิบห้า นาทีหรือมากกว่านั้นนะ เพื่อเป็นการเพิ่มพื้นที่ให้คุณเรียกสติ และการตอบที่เหมาะสม หากเผชิญหน้ากันให้เก็บอารมณ์ และใช้เวลากับการนึกเลือกคำตอบ ไม่ว่าคุณจะรู้สึกอึดอัดกับการใช้เวลาให้คุณอยู่กับความอึดอัดนั้นให้ได้ สอง เลือกคำตอบอย่างมีสติ เช็คความเป็นจริงก่อนว่ามันไม่ใช่เรื่องที่ถูกจัดฉากหรือหลอกลวงหรือ gaslighting นะครับ เลือกคำตอบอย่างที่จะไม่รบกวนอารมณ์คุณในอนาคต ต้องไม่ใส่ข้อมูลส่วนตัวลงไป สาม ตอบอย่างตรงประเด็นสุภาพ ด้วยน้ำเสียงที่ไม่มีอารมณ์อะไรในนั้นเลย สี่ อย่ากลัวที่จะปฏิเสธอย่างสุภาพนะหรือยังไม่แน่ใจเรื่องนี้ ขอเวลากลับไปคิดก่อนละกัน ให้สังเกตการตอบสนองจากเขาด้วยนะครับ ถ้าเขาไม่พอใจหรือพยายามต้อนอีกก็ให้ทำเหมือนเดิม มันอึดอัดครับเข้าใจ ให้คุณอยู่กับความอึดอัดนั้นให้ได้นะครับ รับรู้ไม่ต้องทำอะไรกับมัน และจงจำไว้ว่าความสัมพันธ์ที่ดีคือการเข้าใจขอบเขตของอีกฝ่าย ให้ระวังคนที่ชอบเร่งรัด หรือบีบบังคับให้คุณตัดสินใจอะไรด่วนเกินความจำเป็นนะครับ ให้ระวังคนที่ทำให้คุณรู้สึกผิดเมื่อคุณขีดเส้น ขอบเขตที่ดีจะคุกคามต่อความสัมพันธ์ที่ไม่ดี ที่สำคัญคือไม่โทษตัวเอง ถ้าคุณทำ Grey Rock หรือ Self Control ได้ไม่ดีก็ไม่เป็นไรนะครับ ช่างมัน ทำต่อไปฝึกฝนใหม่ ศึกษาเรื่องพฤติกรรมของพวกเขานะครับ ไม่แชร์เรื่องส่วนตัว รักษาขอบเขต ขีดเส้น ถอยห่าง ห้อมล้อมตัวคุณด้วยคนที่support ประสบการณ์คุณ ไม่ด้อยค่า gaslight invalidate คุณ เยียวยาตัวเอง หากิจกรรมที่คุณชอบทำ ดูหนังฟังเพลง เล่นเกม อ่านหนังสือ ทำสปา โฟกัสที่การเติบโตและพัฒนาตัวเอง